ปุ๋ยสูตรที่ต้นจะแชร์ต่อไปนี้จะทำให้บอนสีและต้นไม้ใบดกกัดสีเข้มสด มีก้านใบลำต้นแข็งแรง แตกหลอดแตกหน่อเต็มกระถาง พร้อมทั้งเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพียงแค่โรยส่วนผสมที่ได้ลงไปในกระถางดินปลูกบอนสีแบบนี้ค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็จะมีสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากค่ะ บอนสีทุกกระถางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้เป็นบอนสีที่เลี้ยงในตู้อบค่ะ และในวันนี้ถึงกำหนดเวลาในการเปลี่ยนน้ำที่จานรองก้นกระถางน้องบอนสี ต้นเลยจะทำการใส่ปุ๋ยบำรุงบอนสีไปเลยในตัว เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ปัญหาอย่างหนึ่งที่ต้นเจอสำหรับการเลี้ยงบอนสีในตู้อบนั่นก็คือ เมื่อทำการบำรุงบอนสีโดยใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยชนิดน้ำจะทำให้น้ำที่จานรองก้นกระถางเน่ามีกลิ่นเหม็น ส่งผลให้กับบอนสีอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บอนสีมีรากเน่า มีหัวเน่าทำให้บอนสีโตช้าแคละแกร็นค่ะ วันนี้ต้นเลยแก้ปัญหาโดยการบำรุงบอนสีด้วยการใส่ปุ๋ยชนิดแห้ง แทนการใส่ปุ๋ยชนิดน้ำ ดังคำที่ว่า ปุ๋ยชนิดแห้งเหมาะกับการเลี้ยงบอนสีในตู้อบ ส่วนบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้เหมาะกับปุ๋ยชนิดน้ำนั่นเองค่ะ ปุ๋ยสูตรที่ต้นจะแชร์ต่อไปนี้จะทำให้บอนสีและต้นไม้ ใบดก กัดสีเข้มสด มีก้านใบลำต้นแข็งแรง แตกหลอด แตกหน่อเต็มกระถาง พร้อมทั้งเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ เทคนิคและเคล็ดลับทั้งหมดรวมถึงปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้ต้นมั่นใจมากๆเลยค่ะ เพราะต้นทดลองใส่กับบอนสีมาหลายกระถางแล้ว ได้ผลแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมวิธีการทำวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ 1 ขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวสับแช่น้ำทิ้งไว้1คืน แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดก่อนนำมาใช้ค่ะ เหตุและผลที่ต้นนำมาเป็นส่วนผสมปุ๋ยสูตรนี้ เพราะว่าขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวสับจะทำให้ดินปลูกบอนสีมีความร่วนซุยค่ะ มาถึงส่วนผสมที่ 2สำหรับปุ๋ยสูตรนี้นั่นก็คือ เปลือกไข่คั่วค่ะ ในเปลือกไข่คั่วจะมีธาตุที่พืชต้องการ อย่างเช่นธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลัก เร่งให้บอนสีโตเร็ว ใบดก กัดสีเข้มสด ก้านใบลำต้น แข็งแรง มีใบที่สมบูรณ์สวยงามค่ะ นอกจากนี้ในเปลือกไข่คั่วยังมีธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรอง จะช่วยให้บอนสีมีความแข็งแรง กัดสีเข้มสดสวย แตกหลอด แตกหน่อเต็มกระถาง ปริมาณที่ใช้จำนวน 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมที่ 3 กากกาแฟค่ะ ในกากกาแฟก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารที่พืชต้องการ มีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืชทุกชนิดค่ะ และมีธาตุแมกนีเซียม ธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองของพืชทุกชนิดเช่นกันค่ะ ปริมาณที่ใช้จำนวน 5 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ จากนั้นให้คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ทุกครั้งก่อนการใส่ปุ๋ยหรือบำรุงบอนสีแนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนค่ะ ส่วนวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้ก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่โรยส่วนผสมที่ได้ลงไปในกระถางดินปลูกบอนสีแบบนี้ค่ะ ส่วนช่วงเวลาในการใช้ปุ๋ยสามารถที่จะโรยปุ๋ยเวลาไหนก็ได้ที่สะดวก ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่ค่อยมีเวลาสามารถที่จะโรยปุ๋ยสูตรนี้ได้ 1 ครั้งต่อ 2 สัปดาห์ก็ได้เช่นกันค่ะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้ทำง่ายๆ วิธีใช้ก็ใช้ง่ายๆเช่นกันค่ะ หลังจากที่ทำการโรยปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้เสร็จแล้ว ให้ทำการรดน้ำได้เลยค่ะ ไม่ต้องทิ้งไว้หรือรอเวลาในการรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มทุกกระถางเลยนะคะ น้ำจะไปช่วยละลายแร่ธาตุและสารอาหารจากส่วนผสมของปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้ แร่ธาตุและสารอาหารจะค่อยๆละลายไหลลงไปที่รากบอนสีและต้นไม้ จะช่วยเร่งให้บอนสีและต้นไม้โตเร็ว ใบดก ก้านใบลำต้นมีความแข็งแรง แตกหน่อแตกกอกัดสีเข้ม สวยงามจริงๆค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าปุ๋ยสูตรบำรุงบอนสีและต้นไม้สูตรแห้งสูตรนี้ เป็นปุ๋ยที่ทำง่ายๆด้วยส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆเช่นกัน แต่ผลลัพธ์ในการใช้ปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้ ได้ผลเกินคาดอย่างมากมายสำหรับการบำรุงบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดค่ะสำหรับวิธีการใช้ดังที่ต้นได้กล่าวมาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพียงแค่โรยส่วนผสมที่ได้ลงไปในกระถางดินปลูกบอนสี ทำเพียงเท่านี้บอนสีที่ท่านผู้ชมปลูกไว้ที่บ้านก็จะงามยกสวนกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านที่มีการปลูกในสวนขนาดใหญ่สามารถที่จะเพิ่มหรือลดอัตราส่วนที่ต้นได้แจ้งไปแล้วได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่ปลูกบอนสีและต้นไม้แล้ว โตช้า แคระแกรน ใบหลุดร่วงง่าย ใบไม่สวยสมบูรณ์ กัดสีไม่สวยดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะ ได้ผลแน่นอนรับรองเลยค่ะ ต้นเองก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที Channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ